ยังละการเตยและแนวแต่ที่ว่าเฮามาเตยฟังมาขลำเขาเม่นใส่กันเราเกิดมาเป็นคนไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยสำคัญยิ่งใหญ่คือวัฒนธรรมทุกคนควรท่องให้จำทุกคนควรท่องให้จำว่าวัฒนธรรมของไทยดีแท้แต่โบราณสอนไว้วัฒนธรรมไทยสวยงามล้ำค่ามาลายาทหรือกิริยากันวาจาคนไทยอ่อนน้อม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 ไว้ความเบาอ่อนละมุน ทำบุญเข้าวัดประจำทำบุญเข้าวัดประจำคือวัฒนธรรมประเพณีไทยแต่งตัวก็แบบไทยๆแต่งตัวก็แบบไทยๆผ้ามีผ้าไหมคนไทยเราเก่งเราทอใช้เองด้วยภูมิปัญญาผ้าสบายเพียงบ่ายเวลาเราไปทำบุญเดินแม่ผ้าไหมผ้าแพร่ผ้าป้าเบียงบ่ายเบียงบ่ายเอาเบียงบ่ายเบียงบ่ายเวลาไปพุทธคุณเข้าวัดทำบุญรักษาศีลห้าเฮาเคยทำมาแต่โดนเลยแต่โดนแล้ว
เป็นบุญที่ได้มาเห็นวัดป่าวังน้ำเย็นสวยงามนักหนาพระเจดีย์สูงเด่นงามตาพระเจดีย์สูงเด่นงามตาอีกทั้งศาลาทุกหลังงามเด่นใครได้มาเห็นอบอุ่นหัวใจสุดแสนดีใจหนักหนาได้มากราบพระเจ้าคุณสุริยังสมคำคนล่ำลือกันสมคำคนล่ำลือกันเจ้าคุณสุริยังนั้นงามสง่าดูท่านเมตตากรุณาทุกคน ทุกคนศรัทธา ทุกคนศรัทธาองค์ท่านเจ้าคุณสุริยังเมตตาสูงส่งท่านเป็นพระสงฆ์บ่มีด่างพร้อยความเศร้าเพิ่นบ่มี ความดีที่ทำให้เห็นวัดป่าวังน้ำเย็นล่มลื่นอีหลีบรรยากาศในวัดแสนดีบรรยากาศในวัดแสนดีสวยงามอีหลีหาได้เทียบเท่าใครเข้ามาเห็นได้เต็มตา หากใครได้มาวัดป่าวังน้ำเย็น จะได้เห็นความสวยงามสะดุดตา มหาเจดีย์ศรีสาคามเสียงฟ้า จะเห็นศาลารูปแบบล้านนาผสมผสาน ได้มากราบเจ้าคุณสุริยันกราบท้าวเวสสุวรรณกับมหายันสมปรารถนา จะได้รับพรรับความเมตตา จะได้รับพรรับความเมตตาสมปรารถนาลำรวย ลองมาชมมาเที่ยวให้บอกให้เห็นขอเชิญมาเบิ่ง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 เบิ่งหูโบสถไม่สักท้องไม่แห่งเดียวเท่านี้เท่านี้ไว้เท่านี้เท่านี้สวยงามแท้แม่ที่ดีได้บารมีเจ้าคุณทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายมาโฮมถอดเป็นตาอ่อนซ้อนอีหลีเออเป็นตาอ่อนซ้อนอีหลี อีหลีเด้อ ขอเสียงกองยาวจากวัดอุดรธานีนะจ้า เฮ็ดสีสมๆมานะ
ไทยสานถิ่นไทยสานมาเป็นทุกทีไทยสานตอนนี้ไทยสานตอนนี้น้องพี่มันจะตายปู่ย่ากับตากับยายปู่ย่ากับตากับยายแผ่นดินไทย เป็นไทยไทยไทยทั้งน้อยทั้งใหญ่ชาวใต้ชาวเหนือ นางเอ๋ยน้ำใจ นางเอ๋ยน้ำใจสารใต้พื้นดินในการอยู่กันทุกที่ก็ตามอยู่กันทุกที่ก็ตามไม่เคยห่างกันนี้ กันอยู่ใจเราไทย กัน หักกัน พี่น้องชาวไทยหักกัน อีสานเหนือภาคกลางภาคใต้ ภาคใต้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  อยู่กันกันด้วยความสัมพันธ์รักกันอยู่ สัมพันธ์รักกันอยู่เป็นดินเมืองไทยของเฮา เป็นดินเมืองไทยของเฮา
ปีใหม่สดชื่นสมหวังปีใหม่สดชื่นสมหวังสุขังพลังด้วยพรฉันจะขอ พรตำรวจสั่งสอนด้วยใจขอให้ท่านสุขใจเปรียบเหมือนในวิมาน ให้พี่น้องทั่วแดนสนุกสุขสันต์ทุกคนทุกคนสนุกสุขสันต์ฟังทุกคน ฟังฟังพร ฟังฟังพรฉันขอแทนพรด้วยใจ ให้ท่านนั้นสุขสดใส ให้ท่านนั้นสุขสดใสมีพลานามัยแข็งแรงทุกคนแข็งแรงทุกคนแข็งแรงทุกคน ทุกคนรวยลำทุกคนนี่ให้มันรวยลำมีเงินมีคำหลายแสนหลายหมื่นกลางคืนฝันเห็นเลขท้ายกลางคืนฝันเห็นเลขท้ายให้จำได้แลนอย่าลืมนั้นละนานในนาละนานในนาแล้วไปหาเอาเงินมาซื้อทั้งเจ้ามือกับตัวยาต้มให้ได้สมดังคำฝันนั้นเป็นเศรษฐีในงวดนั้นสมคำฝันแล้วก็ยังมาพรที่ขอแทนพรที่ให้สมคำพรที่ฉันเมาที่ฉันเอา
โอ้ยพี่หมอลำจังมาเลี้ยวเป็นน้ำสายตาสังมารูปเด่นนะพระจันทร์วันเพ็ญมันใสสองแกงแดงแล้วเปิดเพนตาเดียวเห็นคนโกอยากเอาเมื่อโยทางบ้านที่แม่ขึ้นรถยนต์ให้ไปกันเมื่อ บานนี้เฮากะจังเจ้า อดหลอดเจ้าผู้ยอดหัวสิไข่ขั้นเจ้าตายเป็นไม้ละบี้ที่ตายเป็นการขั้นเจ้าตายเป็นมอนสิเก็บมอนเขามาใส่สิเก็บมอนเขามาใส่กันบ่ได้อายชาตินี้สิตายแม่นบ่ได้เองบ่ได้รอได้หัวดองดังเจ้าไว้วิแตงอาจือสิตาตีนที่มือขั้นแตงเอาพี่ชายสองขั้นนอกเอาแรงน้ำแรงอยากสอนไล่กันปูก็หักน้อลูกสะใภ้สิเอาไรบนได้ซ้ำแล้วพี่นางโนวันนา นางโนวันนามันหวานในใน ไปมันหวานในในกะตาเจ้ากะตาเจ้า สาธุค่ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้มา ล่ำถวายอยู่ทั้งลาง เร็วเอิญว่าถวายเมื่อเนาะ แสดงมุทิตากิจต่อหลวงปู่เฮา ขอให้ หลวงพ่อเจ้าคุณของเฮามี อายุ วันนะ สุขะพละ และ ปฏิภาณธนาสารสมบัติ มาอยู่แล้วล่ะค่ะ <laughs> ขอให้พี่น้องทุกคนที่มาเมื่อนี้เด้อ มาร่วมถวาย พระพรถวายพรให้หลวงปู่เฮาทุกคนที่มาแสดงมุทิตากิจต่อหลวงพ่อหลวงปู่มากินมาท่านเพื่อสร้างพระพุทธรูปพระนั่งเมืองทุกคนที่มาเมื่อนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข อายุมั่นขวัญยืน เจริญเจริญด้วย ทรัพย์ด้วยศีลและให้เจริญด้วยทุกอย่างบ่ว่าแต่ที่เป็นการทำงานเนาะเนาะให้มีความสุขความเจริญให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอาซะเด้อปีนี้เด้อเมื่อนี้เด้อสาธุค่ะ
ขอขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง หมอลำอำพันธ์ซอยสังวานหมอลำเทวีฟ้าหวนและก็หมอลำชนทิชาฟ้าหวนขอเสียงปรบมือสดๆครับพี่น้อง จากนี้ไป จนถึงเวลาสิบนาทีโดยประมาณเปิดโอกาสให้กลองยาวทุกคณะ